สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะมาสอนทำนี่เลยค่ะทีวีจิ๋ว LOL Surprise ไปค่ะตามไปดูกันเลย เราจะมาทาบก่อนค่ะทาบกับโทรศัพท์เราแบบนี้ค่ะกระดาษออกมาค่ะเพราะว่าโทรศัพท์ของแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะทาบแล้วก็ตัดออกมาแบบนี้ค่ะให้เกินมาประมาณสักหนึ่งนิ้วอะไรอย่างนี้นะคะนี่ค่ะรอบๆเกินมาแค่นิดเดียวค่ะนิดหน่อยเท่านั้นเห็นไหมคะประมาณนี้นะคะตัดแล้วก็ตัดตรงข้างในเนี้ยโดยการที่เราวัดจอด้านในค่ะอย่างนี้ แล้วก็มาตัดตรงนี้ค่ะเห็นปะ เราก็จะมาตัดใส่กระดาษกันนะคะแต่ละชิ้นไม่เท่ากันนะคะชิ้นที่หนึ่งคือจะเป็นแบบนี้ชิ้นที่สองเป็นปิดแบบนี้ค่ะไม่มีรูนะคะชิ้นที่สามเป็นขาตั้งด้วยค่ะแบบนี้เพื่อที่จะมาทาบเขาแปะอย่างนี้ก็ลอกมาจากชิ้นเดิมค่ะชิ้นต่อไปจะเป็นทีวีแปะด้านหลังอย่างนี้ค่ะแปะด้านหลังเนาะชิ้นต่อไปเป็นที่แปะของทีวีอันนี้แล้วแต่ว่าเราใช้กี่ชิ้นเนาะความหนาของกระดาษเราไม่เท่ากันนะคะต่อจากนั้นนะคะให้เรามาทาบแบบนะคะแล้วก็ตัดใส่ลังกระดาษธรรมดาเลยนะคะนี่ค่ะถ้าแบบแบบนี้เราก็ตัดออกมานะคะ นี่นะคะเราได้ชิ้นส่วนทุกอย่างครบแล้วเราก็ใช้กาวลาเท็กซ์นะคะที่เอาไว้ติดกระดาษมาติดให้ครบเลยค่ะ นี่ค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาติดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะโดยการติดแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะพื้นเรียบไว้ข้างล่างอันนี้อันที่สองค่ะติดเลย ถ้าได้ตอนนี้นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงสีต่างๆกันค่ะนี่ค่ะสภาพเขาก็จะตั้งเอ็น เอ็น แบบนี้นะคะเขาก็จะมีตัวนี้นะคะคอยรองรับอีกทีถ้าเราต้องการดูแบบเอ็นแบบนี้ก็จะได้เลยเนาะถ้ายังไงเรามาลงสีกันเลย ช่วงจังหวะที่เรารอทีวีเราแห้งนะคะเดี๋ยวเราจะมาหาติดอะไรด้านในกันเนาะเพราะว่ามันจะเป็นทีวีของ แอล แอล ใช่ไหมเราก็วัดเลยว่าตัวไหนใส่ได้บ้างแล้วเราอยากให้ตัวไหนใส่เข้าไปเนาะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็แห้งเสร็จหมดแล้วนะคะ เราจะเอาตัวที่เราทำเอาไว้ใส่เข้าไปเลย เห็นปะ สวยงาม แล้วเราก็จะติดด้านนอกอีกทีนึงค่ะ ด้านนอกให้เขาเด่นๆเนาะ พวกตัวพวกนี้นะคะ ติดเลยค่ะ ทาดา เป็นยังไงบ้างคะ ทีวีของเราน่ารักสุดๆเลย เดี๋ยวเราจะลองมาเล่นวิดีโอกันนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ นี่ด้านนี้ โอ้ เพเลย
ดูดิทุกอย่างชัดขึ้น
โอ้
ดูผม
แอล โอ แอล สุดยอด
อันนี้เป็นสีแดง
ดูนะคะ
ไหนไหนลองเอามาใส่อันนี้นะ
โอ้โห
อ๋อ เห็นปะเปลี่ยนสี <laughs> เมื่อกี้จำไม่ได้ว่าของตัวเองสีอะไรนะตันอยู่โอ้ ลงไปอันนี้น้ำร้อนนะคะนี่น้ำร้อน
นี่ค่ะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีวีจิ๋วของเรานะคะ แล้วคลิปนี้ Papapha ก็มีคำถามค่ะ ว่า Papapha ทาสีอะไรไปบ้างคะ อันที่ทาสีนะคะ เดี๋ยวหมุนให้ดูรอบนึง ติ๊กตอก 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 มีสีอะไรบ้างเอ่ย เห็นหรือเปล่า มีทั้งหมดกี่สีแล้วสีอะไรบ้าง น้องๆรู้กันหรือเปล่าคะ ถ้ารู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ คลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Papapha นะคะ นี้พี่ Papapha ไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
あらちゃちゃラリビラビリンラバリタンリンランレンランドワバリパタパリパリパリビリビリビリステンレンランドワバリンナテンナンデ。